อ๋อ นึกว่า
ห้ากล่อง
โอ้โหห้าคู่
หนึ่งสอง
ห้ากล่อง
หนึ่งสองสาม
อืม
เมื่อวานไปดีนะไปยูเนียนเมื่อวานเนี้ยซื้อมาได้กล่องหนึ่งไม่คิดว่าวันนี้จะได้เสียตังค์อีก โอ้หมาตอนแรก เมื่อกี้หมายังว่ายน้ำอยู่เลยตกใจ
เอา หมาก็ว่าอยู่
อุ้ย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 
อ๋อนี่คนเหรอ
คน
คน
คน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 
ไม่รู้ความไหนวะ
โอ้พ่อใหญ่จะสิตายเด้อ เห็นนี่ยังอ่ะนะคือเปล่าแท้
อ๋อเขาดำน้ำเล่น
ว่านึกว่าอีหยังกัดเพิ่นน่ะเห็นเพิ่นซักกระเทียมค่ะ
จับปลาเปล่า
เขาจับปลา
เมื่อกลางวันไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยเห็นมะขามเปียก
น้ำไม่สะอาดเลยนะ
ไม่สะอาด
เห็นมะขามเปียกเป็นก้อนนึกถึงเนสเลย
แต่มาขัดผิว
ที่หลายปี
เอาไหม ป้าแปงถามว่าเอาไหมบอกอย่าเลย
เน็ตว่ามะขามเปียกแบบเป็นกระปุกแบบที่มันทำมาสำเร็จรูปอะไม่ดีเท่าของสดเลย
เนี่ยของสด
เน็ตขัดแล้ว
มันมันนี่นี่ไงมัน
เป็นยังไงไม่รู้ว่าความรู้สึกเน็ตขัดไม่เคย
กลิ่นมันก็แย่ๆนะกลิ่น
ไม่ไม่คือความรู้สึกเน็ตแบบคุ้นชินกับ อะไรที่มันแบบเป็นของสดที่แบบเป็นเม็ด
ธรรมชาติธรรมชาติ
ดำไหมอ่ะเต้
ดำไหม
ดำไหม
ถ้าดำก็เป็นมุม
ไม่ดำไม่ดำ
เออเหรอทำไมของพี่ดำวะ
พี่ให้เต้เป็นหลักนะวันเนี้ย
ไม่ไม่แต่คือไม่ไม่อยากให้หน้าน้องโดนแดด เพราะว่าแดดมันกำลัง
อ๋อ
เออ
ลง
อ๋อเออเออ
ต้องหลบ
ต้องหลบ
เออ
ไอ้ตรงนู้นไม่มี
ถอยไป
นี่นี่นี่อยู่นี่
แดด
เออ
เออ
เพราะว่าน่าจะเป็นวงวงดวงอะเหลือระวัง
เดี๋ยวหนูจะหลบแดดให้ นี่
อืมไม่โดนจริงด้วย
อ่ะ
เดี๋ยว
หายได้ background พี่เขาด้วย
แต่ตอนนี้หน้าพี่เป็นดวงอยู่ตอนเนี้ยตาพร่า
เออพี่ตุ๊กเป็นไง
ค่ะโอเคอยู่
เขาบอกว่าวันนี้เราติดเหรอ
มาก
ติดทุกวันเลยลูก
ถ้าพี่ตุ๊กมาก็ไม่ติดเท่าไหร่
ตรงลาดพร้าวก็รถติด เราคงจะเดินกับ
อย่าเพิ่งนะหนูกลับแบบ
เดินไปไหนวะ
ตรงออกอออกเลี้ยวซ้ายกลับบ้าน
ออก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 เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายกลับบ้านข้ามสะพานงามวงวานออกวิภา
ไปไหน
ออกวิภากลับบ้านโอเคต้องละ
อืม
น่าจะติดอะทางนี้น่ะไม่ไม่ขึ้น
แต่หนู
ลาดพร้าว
ทางด่วนนะ
ขึ้น
ทางด่วนไปลงอะไรอ่ะ
รัชดาเอยขึ้นทางด่วนไปลงสิบห้าบาท
พระรามเก้าเลยไง
ลงทางด่วนไหนอ๋อทางด่วนงามวงวานนี่
ก็ได้ อ่าขึ้นแล้วลงเสียสิบห้าบาทแล้วลงวิ่งรัชโยเอ้ยรัชดาวิ่งตรงขึ้นไปนั่นไงเออ
โอเคโอเคโอเค รัชดาโอเคครับ
หนึ่งสอง
ไม่หรอกไปติดข้างบนแดดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หรอกนิดหน่อยนิดหน่อย
เฮ้ย
ค้างค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ค่ะมาไม่ติดไม่ติด
ต้มหูสวยมาก
พี่นั่งมาไม่หลับ
ค้างไว้
เออ
พี่นั่งมาไม่หลับ
ลืม
ของ
ลืม
คืน
เขา
คืนเอาไปคืนก่อน
อ่าก็ว่าอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปกันดีถ่ายรูปกันดี
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ถ่ายข้างเดียวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวสวยมากเลยอะสวยมากเลยอะ
เพชรเม็ดเบลอ
พี่ฟ้าพี่ฟ้าไปทางเดียวกลับบ้านนะเนี่ย
โอ้ยสวยเอาไปเลยไม่ใช่
เพราะวันหลังก็ใส่เสมอไง
อาโชว์หน่อยเออ
เฮ้ย
เดี๋ยวลืมไงมันอันเล็กๆมันอันใหญ่ๆ
มันมันมันแสงมันเข้าตามากเลยมันแสบหืมความสวยเนี่ยเข้าตา
อัน
ขนตาสวยเนาะ
มากเลย
โอ้ยนะ
เพิ่งซื้อแล้วติดใหม่เลย
หืม
ลองทุกกล่องเลยลองทุกกล่องเฮ้ยนี่ก็สวยนี่ก็สวยสรุปได้มาห้าหกกล่อง สวยหมดเลย
ขนตาก็สวยต้มหูก็สวยคนก็สวยโอ้ยเข้าตา
เนี่ย ถ่ายให้ตัวเองมีเหนียง
ไม่ม
เปล่าเมื่อกี้ไม่มี
ี
อ่ะสวยละ
เอ้ยสวยสวยขอ
บางเหนียงบางเหนียง
ทำไมตามมาทางนี้หน่อย
จิก
โอเค
จิก
จิก ลุงก็เหมือนจะไม่รอดเลย
รอดี
รอดรอดรอด
เมื่อกี้
โอ้ไม่ใช่คืออยู่ดีจมหายไปกับ
พักแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ตีตีโป๊กตีโป๊ก
สายน้ำทำไงเนี่ย มัน ลุงเขาหายไปแล้วอ่ะ
ไม่เห็น
ต้มหูสวย
ชื่อเขาไหมอะ
ลุงเขาหายไปแล้ว
อยู่นี่ยังเดินมาหน่อยนึง
เขางมอยู่
เราดำน้ำ
สนุกไหมเมื่อคืน ดิ้นใหญ่เลยนะ
สนุกเบาสุดแล้ว ไม่เพราะรู้ limit ไงถ้าเจ็บหลังก็หยุด
นี่ถ้าเจ็บหลัง
ไม่ถ้าเจ็บหลังหนูก็นั่ง
ถ้าไม่เจ็บจะดิ้นต่อ
นี่แต่ต้มหูสวยมากเลย
อะไร
ก็แฟนฝากถามรู้สึกไม่จะลงซัมเมอร์ไหม
ก็เดี๋ยว
ลง
เห็นไหม
เห็นไหมเขาบอกให้ลงเพราะว่า
เห็น
ลง summer ต้องลง summer แล้วก็ต้องเอาตารางไปให้บริษัทดูว่า
เพราะปีนี้เหมือนมหาลัยเลื่อนเปิดไปสิงหา
พอหนูอยู่ปีสองอ่ะหนูจะเปิดสิงหา
เข้า เออีซีแล้วอ่ะมันจะเลื่อนไปปีสิง
A E C อ๋อคนละคนละเพลง
นั่นมัน A B C ยก
เพราะมหาลัยมันจะขยับไปเปิดสิงหาแล้วไงต่อไปเนี้ยเทอมหนึ่ง
เรียน
เรียนเรียนใครบอกให้เรียน
เรียนเรียน
จะได้จบ
ไม่ เอาลูกชิ้นหนูไม่เอาหนูอิ่ม
A E C A E C A B C
ลูกชิ้นหนูกินทั้งวันแล้วค่ะ
โอ้เมื่อกี้อิ่มจนลุกไม่ขึ้นอ่ะอิ่มมากทั้งกล้วยปิ้งทั้ง
จริง
ลูกชิ้น โอ้ยกล้วยปิ้งอร่อยมากเลยอ่ะ
ได้กินส้มตำไหมล่ะ
หน้าคณะที่ทุกวันนั่นแหละขายมาสามสิบกว่าปีแล้วเจ้าเนี้ย
หรอ อร่อยมากขนาดไม่มีน้ำจิ้มนะเนี่ย พี่เก๋ทำถูกต้องมากที่ไม่มีน้ำจิ้มมาเพราะว่ามันจะอ้วนพี่เก๋เก๋
พี่เน็ตกินน้ำจิ้มป่ะ ทุกที ไม่ทุกทีพี่ซื้อพี่ก็แยกน้ำจิ้มพี่ไม่ราดนะ
แต่เมื่อกี้ไม่มีน้ำจิ้มเลย
ไม่ได้เอามาเลยบอกเขาไม่เอาน้ำจิ้ม
ใช่ ดีมากเลย
ดึงผมเลย
วันเสาร์วันอาทิตย์เอาอีกป่ะ
เอา
ซ้อมสุนทรภณ์เนาะ
วันอาทิตย์ซ้อมกี่โมงอ่ะ
นัดเที่ยง
นัดเที่ยงเหรออ๋อจะกลับมาทันไหมเนี่ย
นั่นเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ ซื้อกล้วยปิ้งไปให้
ข่าวไหนพรุ่งนี้เนี่ย
ไป
บ่าย
ไ
เออ
สองอาทิตย์
ป
ไปไหม
สนุก
ไปสิ
ไป
พี่เลิกงานก่อนนะ
ไป
สี่โมงครึ่งเลิกงานแล้ว
ส่งลุงเขาไป
เขาเขานัดเขานัดบ่ายสองใช่ไหมล่ะแล้วถ่ายอาจจริงๆน่าจะสี่โมงอะมั้ง
นัดบ่ายสอง
เหรออ๋อใช่กูแต่งหน้านู่นนี่นั่น
ใช่ไหมล่ะเขานัดมาแต่งหน้า
พี่เต้อยู่นิ่งๆก่อน
เดี๋ยวเลิกงานเราจะรีบไป
ต่อกระจก
แล้วเมื่อกี้ภาพที่กดไปนะ บอกแล้วคราวนี้มันต้องมา
เย็นนี้กินอะไรอ่ะเนยมีกับข้าวยัง
ฮะ
เย็นนี้กินอะไรมีกับข้าวยัง
ไปกินกับครูกอง
อ่าเห็นไหมว่าแล้วปลาทูเสร็จเรา
เมื่อเช้าเมื่อเช้าคุณกองก็บอก
อุ้ยสวยสวยสวยอ้า สวยมากเลยโอ้ย
อ๋อ
อ่าได้
ได้
คิด
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะถ่ายกับน้องไหมคะเดี๋ยวถ่ายให้มา
เมื่อวันพี่เมื่อสองวันทำงานกรมชล
ได้ค่ะ
กดตรงไหนวะ
ก็แตะหน้าจอเลยครับ
แต่หน้าจอ
เอาแต่เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
หนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่งเอาอีกนะหนึ่งสองสาม ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถ่ายน้องได้เลยค่ะ
พอดีเห็นเมื่อกี้ถ่ายอยู่แป๊บๆ
อ๋อถ่ายได้
อะไรคะ
เช็คก่อนค่ะ
เลยค่ะทีนี้
เช็คดูก่อนว่ามันติดไหม
เป๊ะ
เทพธาราห้าเจ็ด
ไหมอะคะ
เช็คกันนะครับพี่เบอร์หรือเปล่าถ้าเบอร์ก็ซ่อมกดไหม
พี่ตุ๊กเมื่อกี้เดี๋ยวถ่ายให้ค่ะถ่ายให้ค่ะกดตรงไหนวะ
แฟนขับหนูมาอีกรอบหนึ่งเห็นจะมารอถ่าย
เหรอ
พี่คนนั้นน่ะเหรอ
เออเขาไปหาเจ้านายเขามาที่ที่คนผมแดง
เออเจ้านายเจ้านาย
พาเจ้านายมาด้วย
เออ ผู้หญิงอ่ะ
นี่คนดูแลที่นี่เวลาใครมาต่อถ่าย วันนี้พี่แม็ก
แต่บ้านหลังเนี้ยเห็นถ่ายหลายเรื่องมาก
เหรอ
เนี่ยนึกพยายามนึกอยู่
อันนี้บ้านผอ
ส้มไม่เต็มเหรอถ่ายหลายเรื่อง
พอนะคะ
บ๊ายบาย
พอตรงชุมชน
อ๋อ <laughs> หมายถึงว่าไม่หมายถึงว่า
เขาขี่มาเพื่อเนสโดยเฉพาะเลย
เอาเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะใช่เรื่องเนี้ยหลัง
เข้าตรงไหนนะ
เขาขี่มาเพื่อเนสโดย
เนี้ยเยอะ
ดาราวิดีโอใช่ไหม
เฉพาะเลยเหรอเนี่ย
เรื่องอันนี้ก็เยอะอันนี้ก็บ่อยเขาบอกมีสองมีสองหลังนี้
บ่อย
อืม
ผมชนถ่ายละครบ่อย
บ้านไม้
ดีมาก
มันหายากแล้ว
แล้วข้างในยังใหม่อยู่เออเอาไปคืน
เอาไป
ขอโทษพี่
เขาก่อนเดี๋ยวลืม
คืนก่อน เดี๋ยวไม่ใช่รีบแล้วพรึบ
<laughs> สวยทุกอย่าง
บอกพี่ว่ายืมก่อนหนูไปกินข้าวหนูเดี๋ยวหนูไป
มาสวย
เออเดี๋ยวพี่ดาไป
ให้น้องเอาไปคืน
น้องให้น้อง
คืนให้
ให้น้องเอาไปคืนเลย
ไปคืนเอง
ไปเองเดี๋ยวลงไม่
คืนเองใช่ไหม
เอาไปคืนเอง
ขี้เกียจต่อคลิปว่ะ
พี่หมู พี่หมู
ลงมาอีกห้านาทีหมดเวลาบอกไม่รอแล้วก่อนสามสิบก็ต้องสแกนเพราะว่า
เกือบเกือบเก๋ตกรอบแล้วไหมล่ะ
ไม่ไม่ เขาตั้งเวลาเลทห้านาทีให้คนมาสายห้านาที
อ๋อ
เราบอกมันสุดเป๊ะแล้วเราออก สแกนไม่เหลือสิบห้าถึง
ถ้ารถติดอีกนิดนึง
ข้างบ้านเลยไหมไม่มีแดดแน่ๆไปลองดูดิข้างบ้านวิวสวยกว่าไหม
มีดอกไม้ด้วย
เออ ไม่ฝั่งนี้ก็ได้ได้ไปติดฝั่งนี้
อันนี้มันติดรถที่เออตรงนี้ก็ได้เนี่ยให้ยืนตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ไอ้อยู่ตรงนี้ก็ได้
เออจะได้ไม่โดนแดด พูดถึงกล้วยปิ้งก็มีกล้วยปิ้งทำมาก ซื้อมาให้น้องนะจริงๆ ก็จริงแต่จะซื้อเวลาซื้อให้น้องเดี๋ยวจะซื้อให้น้องชุดหนึ่งแล้วเก๋ชุดหนึ่ง
โทรบอกพี่แขกก่อนพี่แขกมาไม่ทันแล้วนะ
แต่ของน้องแยกน้ำของเก๋ไม่เอาน้ำเพราะเก๋จะกินน้ำมันเพราะมันหวาน
นี่ก็ไม่ชอบ
อร่อย
เลย
ราดน้ำมันหวานจัดเกินอ่ะ
เก๋จะแยกตลอด เดี๋ยวบอกให้แยกพี่หญิงแยกน้ำแล้วเก๋ต้องใส่
พี่แขก
แขกอิสลามนี่ไง
แต่เหมือนน้องไม่เอาน้ำก็ดี
พา
อ๋อแต่ไปเข้าบูธ
ไปโรงพยาบาลส่งแขกก็ไป
ที่จริงๆเมื่อก่อนมันก็หวานแล้ว
แต่แก
ไปโรงพยาบาล
ลุกไปไม่ถึง
กล้วยปิ้ง
ไม่เก่ง
กับกล้วยสามมุกสองอย่างซื้อไปสองอย่างสี่สิบบาท
นาฬิกาก็ลืมคืนเขาด้วย
เจ็ดลูก
เขาจะเอาใช่ไหม
อ้าว วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ตุ่นน้องซ้อมไม่ได้กินวันซ้อมพรุ่งนี้ไม่เอาบอกกินแล้ว
พี่แขกน้องออกมาแล้ว อ่า
เอ็ม
ไปบอกว่าไม่ทันแล้วเนาะ
เอาไหนบอกว่าเจแล้ว
เรียนที่ไหน
จ้าจ้า
เขาบอกว่ามันลง เอ็มเฉยๆแต่ว่าตอนซ้อม
เดี๋ยวถามน้องอีกทีก็รู้
เจ เอส แอล
เหรอ
เขาเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนเป็น เจเอสแอล
เจแอล เปลี่ยน
พรุ่งนี้ใช่ไหม
วันอาทิตย์ตอนแรกมันลงเป็นตารางงานลงวันที่ เอ็ม แล้ว
อืม
วันพอน้องเล่นละครเสร็จ
บ๊ายบาย
นะ
ถ่ายตรงนี้หน่อยได้ป่ะแป๊บนึง
อะไรนะไม่ได้ยิน
กลับบ้าน
อย่าให้น้อง
กลับบ้าน
เสียงดัง
กลับบ้านเอาค้อนเอาตะปูมาด้วยถึงจะกลับบ้านแล้ว
นาฬิกาก็ลืม
นั่น
เอา
ลืมไปอีกไหม
อยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ตรงนี้
ป้าก็กำลังจะถามว่านี้มีนาฬิกาด้วย
ให้เห็นดอกไม้อ่ะ
อะไรพวกฟ้า
เออ
เฟื่องฟ้า
ทำไมดำหวะ
เออ
สามสองเดิม
นำเหรอ
เออ
ตีตีโค้งกลับมาที่เดิม
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
อ้าวเฮ้ย
ตรงนี้แหละเนส
นกกระยาง
สวยมาก
สามรูป
สามรูปหนูมีอะไรเกินสามรูปที
เดี๋ยว เอาให้ โดนกล้องทุกกล้องนะ
โอ้ยมันมีแสงแดด
หน้าโดนแดด
ไม่นับอันนั้น
ไม่นับ
เปลี่ยนห้าด้วย
ถ่ายซ่อม
เออ
อะไรอีกอะ
ต้องมายืนข้างเต้
นึกไม่ออก
จะได้มุม
อ่ะ
เร็วเพิ่งรูปที่หนึ่งเอง
นึกไม่ออก
พี่เต้
เห็นไหมบอกแล้ว
ปิว
นี่ไงบอกให้คิดท่า
ปล่อยแสงนั่นเลยโดนหน้าเลยแดดโดนหน้าเลย คาดผม
เหลือบตา
เฮ้ย
ดีแล้วแหละว่าไม่ไม่คิดไม่ออก
เฮ้ย ตามองจมูก
เออ
เต้โบชอบถ่ายรูปน้องอย่างเงี้ย
ทำไม
ไม่อ้าปากสุดๆก็
ก็แลบลิ้น
ก็น้องมันทำ
ก็น้องมันทำอ่ะ
น้องมันครับ
เอารังนกบ้านรังนก
น้องมันทำอ่ะไม่ได้สั่ง
แฟนเขาอะ
เมื่อกี้ก็เจอบ้าน บี เอ็น
เห็นแล้วส้มปะ
เออเสื้อน้ำเงินหมวกส้ม
หมายเลขห้าด้วย
เยอะเยอะเยอะ
เออเหรอ
ไม่ก็ตาที่ที่ถือไอ้กล้องอะที่ถือไฟอะ
เออ
เอ๋ตุกมันทักตั้งแต่แรกแล้ว
เสื้อน้ำเงินส้มแล้วก็ใส่เบอร์ห้า
เอาเหรอ
ไม่ธรรมดาเออ
ดีดี
ก๋วยเตี๋ยวเรือตรงปากเกร็ดอร่อย
มา
ไป
ขอ
ยังไม่แล้ว
ไม่ได้
ไม่
ของกิน
ดูหน่อย
เก็บไปกินที่
นะ
ขอสักสองสามรูป
หน้าร้านเลยนั่งกับเสือเลยเมื่อกลางวันไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันสองคนกับป้าแปงสี่จาสี่ชาม
พี่จะยิ้มทำไมวะ
มันเยอะไหมก๋วยเตี๋ยวเรือมันนิดเดียว
เยอะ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 อยู่เยอะอยู่
อีกรูปนึง
ได้กินหลายแคนเหนือด้วย
คนละสองชามก็อิ่มแล้วก็นี่หนมนี่หนมถ้วยกลับบ้านอีกเนี่ยยังไม่หมดเลยดูดิ
พี่เต้
พี่เต้จะกล้องหน้าเอง
หึ
ก็ฉันเหนื่อยไงทำไมอ่ะก็ให้พี่ตุ๊กถ่ายอยู่
ผมสวยอ่ะ
เดี๋ยวมีหนมถ้วย
นั่นไงตัวเองก็เหมือนกันแหละ
หนมถ้วยปลาทูอิ่มละมื้อเย็น
ช้อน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 เหนียงนี่คนนี้
ไม่มีเหนียงไม่มีแล้ว
เหรอ
เออ
เชิดหน้าร้อยสามสิบองศา
เอาเหนียงมาจากไหนคอเล็กนิด
เดี๋ยวศุกร์หน้าเราจะ
เฮ้ยตรงนี้สีโคมสวยมากเอาใหม่ฟ้า
อัดเสียง การแสดงสดสุนทราภรณ์เพลงรัก
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
จริงเหรอ
วันก่อนอัดมาสองเพลงแล้วคนใจร้ายกับตับสิ้นลม
เอาโคมเหรอ
เพราะนั้นคนใจร้ายน่ะ
คนใจร้ายเขาบอกให้ร้องไม่เพราะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเพลงด่าเขาบอกให้หนูห้าม
เหมือนแบบ
อ๋อเหมือน
ร้องเพราะ
ห้ามร้อง
ก็มัน
หนู
เพราะให้ร้อง
ต้องเหมือนให้
โกรธไม่
ใส่อารมณ์
ให้
ได้ไหม
อะเหมือนโกรธอะอารมณ์โกรธ
โกรธให้โกรธฉุนเฉียวไงใช่ไหม
มันก็โกรธแล้วน่ะ
นั่นน่ะโกรธแล้วนะที่เนททำมันก็โกรธมากเลย
โกรธน่ะ
หนูทำตลกไปดิ
เนท เนทตีจริงป่ะ
ตีจริง
ฮะ
ตีใบจริงป่ะจริงใช่ไหมมันดังเพี้ยเพี้ยใส่ไม่ใช่เอฟเฟกต์อะไม่ใช่เอฟเฟกต์
จริงเพราะป้าดูอยู่ว่าเนททำไมตีเพื่อนแรงขนาดนั้นน่ะ
พี่ดูมันสี่รอบพี่ว่ามันไม่ใช่พี่ว่ามันเสียงจริงอะ
เอฟเฟกต์
จริงแล้ว
เนทบอกว่า
เออ
เนทเล่นจริงไม่ใช่
พี่ก็ว่า
stand-in
ตีจริงไปเลยมันไม่สมบทบาทมากกว่า
เล่นจริงเจ็บ
นั่น
อุ้ยหน้าบาน
จริง
มัน
ทำไมหน้าบานอ่ะเอาหน้าตั้ง
พี่กับคิดว่าเนททำไมตีเพื่อนแรงขนาดนั้น
ไม่เอาไม่บาน
นี่พี่ดาไปเส้นไหนเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ฮะ
เออ
เลี้ยวซ้าย
เออ
ไปห้าแยกใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เก๋ติดรถไปหน้าลงเมเจอร์ได้ไหม
ตรง ได้เมเจอร์
จะไป
ใน
ตรง
ต่อแถวเนี้ย
บ้าน
ไหนบอกพี่ด้วย พี่ไม่รู้จัก
นี่ไงพอถึงห้าแยกพี่ต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานใช่ป่ะ
ไม่ขึ้น พี่ตรงอย่างเดียว
เมื่อเช้าถ่ายรูปไปเท่าไหร่รู้ไหม
สอง
เด็กเก๋
ตรงไปงามวง
ร้อยลูก
หนึ่ง
วาน
ฮะ
ห้าเจ็ด
นั่นแหละเดี๋ยวตรงเลยไฟแดงแล้วเก๋ลง
พระรามห้า
ถามว่าทำไปเท่าไหร่สี่สิบรูป
ไปงามวงวาน พี่ต้องเลี้ยวขวา
ใช่ ขึ้นพระรามห้า
ต้องเลี้ยวขวา
วงน้อยทำกันบ้านเสร็จแล้วนะ
เอา
ฮะ
รัวไปรัวไป
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นี่ไงไปตรงนี้ไงเลี้ยวซ้าย
วงน้อยทำหน้าที่ดีมาก
เลี้ยวซ้ายไปห้าแยกปากเกร็ด
เอาเห็นรูปแล้ว
เห็นรูปแล้วใช่ไหม
พี่ไปพระรามห้าได้อย่างไร
ก็ข้ามไฟแดงไปไง
ข้ามไฟแดงไปก็ไปติวานนท์นะ
ถ้าเนทถ่ายนี่หัวขาดทุกรูปจริง
ตรงไปเลยเพราะ
ไป
เลย
เมื่อเช้าพี่มาทาง
เลยเลย
ตาเล่
นี้พี่ก็กลับรถมาทางนี้
เป็นนนท์ชวีอะเหรอ
ตาเหล่ผมยาว
อ๋อโอเคนั่นเก๋ไปลงได้เลยไฟแดงไปได้
บ๊ายบายเดี๋ยวก็ตกลงกันกลับก่อน
จะจะให้เน็ตไปส่งก็เกรงใจไง
ๆอันนี้อันนี้ อันนี้ป้าลำไยฝากมาให้อุ้ยถุง
ไม่เป็นไร
ป้าลำไยฝากมาให้
เก๋ต้องไปด้านนู้นเดี๋ยวเก๋ติดไปแค่ลงตรง
มะม่วงนี่
เออ
นี้เดี๋ยวไปต่อแท็กซี่
อันนี้
บริการได้
ที่เขียนคิ้วออฟ
ไปทางเดียวกัน
ฮะ เฮ้ยได้เหรอขอบคุณค่ะ
เคส จะไปซื้อมาแล้ว
เนี่ยว่าจะไปซื้ออยู่เกือบซื้อแล้ว
เออดีนะที่เอามาให้ก่อนดี
คนหลังเน็ตเน็ตเกินเกินดี
ไม่ตอนแรกว่าจะเอาไปให้วันที่เจ็ด
พอเนจะซื้อ เนว่าจะไปซื้อที่ปัดคิ้วของเคสด้วย
ก็ตอนแรกว่าจะเอาไปให้วันที่เจ็ด
อย่าเพิ่งอยู่เคสเอ้ยไม่ใช่อยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวมีช็อปเคสใช่ไหมคะ
อยู่ น่าจะมีนะอยู่ในช็อป
ไม่รู้
อยู่เพิ่งอยู่เคส
อ่ะ ไปซื้ออะไร
วัน
จะไป
อีกอ่ะ
ที่เจ็ด
เงี้ยเหรอจะให้เขาไปเข็นรถเข้าซองเงี้ยเหรอ
แต่ไม่รู้สีนี้
ระวัง
มา
น่า
รถระวังรถระวังรถใครอ่ะพี่เบนซ์พี่เบนซ์กลับก่อนเนสแล้วเนี่ย
เลยช้าไง
บ๊ายบายพี่เบนซ์สวัสดีค่ะ
อะไรอะไร อะไร
เจอกันเปล่า
เสร็จตั้งนานแล้ว เนสสีนี้น่าจะใช่ไหม
มาขอรางวัลก่อน
น่าจะใช่แหละ
มันมีอยู่สองสีมันมีอีกสีที่
ไม่มัน
soft ๆหน่อยอ่ะแต่ไม่เอาแต่เอานี้สีเข้มหน่อย
ได้ได้ ได้ ได้ โอเคนะ
อยากถ่ายคู่รูปหนึ่งได้ปะ
แหมมางอน ไปก่อนเลยปะ
ไม่มีทาง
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 ไม
นี่ไงทาง
เต้ถ่ายรูป
่
พี่เติมพลัง
คู่ให้พี่
อ๋อพี่ดาเติมพลังอะดีแล้วเก๋พลังล้นเปลี่เช้ากลางวันเย็นอะไรไม่รู้วันนี้
มืดเปล่าอ่ะตรงเนี้ย
ไม่มั่วเดี๋ยวเอาสปอตไลท์ให้
เอาไม่ต้อง
เฮ้ย
พอแล้ว
เฮ้ยเขาจะถ่ายให้เขา
เก๋ น้องกับป้าผมไป
จะถ่ายปุ๊บทำไมเป็นหน้าตัวเองวะ
แวะเยี่ยมลงมาจ้า
เดี๋ยวนะ อ่า
เช้ากลางวันเย็นวิ่งเอาวิ่งเอา
หนึ่งสองสาม
โอเค
วันนี้หัวหน้าก็ไม่อยู่ไงสบายหน่อย
หนึ่ง
ฟ้าถ่ายพี่ด้วย
สองสาม
อ่ะมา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 เดี๋ยวเราส่งส่งทาง
เอามือถือมา
โอเค
ทวิตเตอร์ส่งทางทวิตเตอร์
ดูแลตัวเอง
แล้วมือถือไปไหน
จ้า
แน่
เอาไม่ได้
เอา
คนนั้นน่ะยิ่งใหญ่
ใส่หรอ
เอาใส่ตอนขับรถ
เอาเหรอ
เมื่อกี้ใส่รถไม่อยากใส่ถ่ายรูป
มาเลย พี่เอาข้างพี่
อ๋อ
ดีมาก
ด้วย
ดีแล้ว
พี่ได้ไม่ต้องไปครอป
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่งั้นเหลือแค่คออะ
วิน
เจ็ดแปดเก้า
ใส่เวลาขับรถอะ
หน้าวินเขา
สิบ
ดีแล้ว
ทำไง
ฮะ
หน้าฟินเขาทำไง
อ่ารถออก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพอแล้วค่ะเยอะแล้ว
พรุ่งนี้ตอนตอนเช้าหนูไปเรียนใช่ป่ะลูก
สวัสดีค่ะ ฮะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปเรียนปะ ไม่ไป
ไม่ไปอีกแล้ว
ไปกระทำกายภาพ ดีนะ
ไม่เอาอ่ะ
เออต้องรีบ
แม่
ทำไมอ่ะ
ทำต้องทำบ่อยๆนะ
อาทิตย์ละสองครั้งหรืออาทิตย์ละครั้ง
วันศุกร์ว่างทั้งวันเลยค่อยไปทำวันศุกร์
เนส
หมอ
เออ
เออ
หมอคะหนูทำสักหกชั่วโมง
วันเสาร์ตามได้ไหม
ก็ทำติดต่อกันหลายวันแล้วไม่เพราะว่าวันวันเสาร์วันศุกร์สมุทรสาครเนี่ย
วันเสาร์ถ่ายละคร
ตามได้ไหม
ตามได้เดี๋ยวก็บอกพี่
สมุทรสาคร
มันใกล้
อะไร
คืออะไรอ่ะ
บ้านเหรอ
เปล่าพี่นิกตาม
ก็ดีใจว่าตาม
เอาเหรอ
เออดีใจไง
ได้ไง ไปสมุทรสาครอยู่จุดไหน
สมุทรสาคร
เย้จะได้มีเพื่อน
บอกมา
ด้านจุดไหนป้าจะได้
เออ นั้นบอกมา
ไม่รู้
ไป
ไม่ได้ตามขับรถตามเอ็นเทเตอร์
เดี๋ยวหนูจะบอกหนูบอกพี่
ทวีตเลยนะ
ไง
อ๋อ
ขับรถตามเอ็นเทเตอร์ไง
ก็ไปไปเอ็ม
ไม่
ใช่ไหม
เทเตอร์ไง
มัน
โอ้ยแล้วจะย้อนกลับไปทำไมเล่า
คนละทางกับพี่พี่จะย้อนมาทำไม พี่ก็จะออกทางนู้น
ไม่
เออ
เลย
อ๋อ ไปสถานี
ก็ตามรถไปฟินกว่า ต้องทำหน้าฟินด้วย
จะไปฟินทำไมเล่าพี่จะไปทางนู้น
ถ้าถ้าฟ้าจะขับรถให้ฟินนะต้องเหยียบร้อยแปดสิบ
ไปฟิน
นี่ร้อยร้อยร้อยแปดสิบสองร้อยลนไปสั่งมาที่บ้าน
ไม่เพราะว่าตับตำเกาหลีมันเหยียบร้อยแปดสิบกันหมด
ใบสั่งไปถึงบ้านป้าแล้ว
ใช่ไหมเนท
เออ
เอาเหรอ
ที่ตำเกาหลีกันแบบ
แล้วตามเอฟล่ะ
ไม่เหยียบอะไรเลย
ยี่สิบ ตอกแตกตอกแตก
เน้นบอกแล้วกันเดี๋ยวให้ป้าแปะขับรถ
เหยียบไม่ได้หรอกเดี๋ยวทับหัวใจเนท
จะทำอย่างเงี้ย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
อาจารย์อ่ะเจ็บหลัง
อีกรอบค่ะอีกรอบ เฮ้ยโพสโพสกันรถโพสกันรถ
ไม่ได้ถ่ายเลย
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วนะคะ
แวบแวบ
โอ้ยไม่ทันขออีกรอบ
ไม่ได้
ไม่ได้หน้า
หลังดอกพอดี
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วนะคะ
ปิดตา
ค้าง
เอ้ย
เออ
นั่นแหละสวยถ้าเมื่อกี้สวยจะซื้อนะ ซื้อนะ ซื้อนะ
ไป
ห้าบาท
ใส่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 ได้ก่อน
โอ้ย
อันนี้ค่ะ เอายูจะมาทำอีกรอบ
ลืมใส่ที่บล็อกฝั่ง
โพสได้ท่านี้มันจะได้
ที่ใส่